วันนี้ผมมาอยู่ใน map obby กันอีกแล้วนะเล่น obby ทุกวัน แล้วก็คือสปริง เราก็ต้องกระโดดขึ้นไปนะ obby นี้จะถึงสีเขียวอ่อน คนสีเขียวแบบอ่อนๆเลยอะ มีคนเล่นไหม ก็มีนะทุกคน เอ้ย อะไรอะ มันคือลูกอะไรอะ อุ้ย เราสามารถใส่ได้ด้วย ใส่ได้ด้วย ว้าว ดีเลยทุกคน เจ๋งมาก ที่ผมตกมานึกว่ามันเป็นไอเทมหรือเปล่า มันไม่ใช่นะทุกคน มันคือหมวกฟักทองเอง โอเค ขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง โอเคนะ มีสปริงให้เรานะ กระโดดขึ้นไปเลยนะทุกคน ไป อันนี้ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ด้วย มีตรงนี้ให้ขึ้นด้วยนะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ เราเดินทะลุได้ไหม ผมว่าน่าจะเดินทะลุไม่ได้นะ อะไรอะ ไปกันเลยนะทุกคน ไปกัน สีฟ้านี่ทะลุได้ไหม กระโดดข้ามเหรอ อุ้ย ไม่ใช่ แต่เราสามารถกระโดดขึ้นมาได้เลยนะทุกคน อุ๊ย เจ๋งอะแบบนี้ คือแบบนี้ผมชอบเล่นนะ แบบนี้คือผมไม่ได้เล่นให้ดูนะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่นให้ดูแล้วนะ โอเค ไปกันทุกคน เฮ้ย เจออะไรสักอย่าง มันมีอะไรอะ มันคืออะไรสีเขียวๆ คือมันไม่เข้าธีมเลยนะสีเขียวเนี่ย ใช่ไหมทุกคน มันไม่เข้าธีมก็เพราะมันเอามาทำไม มันอยู่ด่านสีม่วงไม่ใช่หรอ ที่ทำไมด่านสีชมพูไม่มีสี นั่นนะ นะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาในนี้แล้วนะ ต่อไปแล้วก็ <coughs> ข้ามทุกคน หวาดเสียวตัวนะ แล้วก็ทะลุเข้ามาได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวๆๆ เกือบตก เกือบตก อันนี้เราต้องขึ้นมาให้สูงๆนะ ต่อไปถึงสีเขียวมิ้นท์แล้วนะ ใครคิดว่าสีเขียวมิ้นท์ผมว่าน่าจะใช่นะ ขึ้นทันไหมขึ้นทันนะทุกคนเกือบไม่รอด โอเค ขึ้นไป อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ น่าสนใจ ตกตกตกอุ้ยตรงมือสีม่วง เกือบแย่แล้วนะทุกคนถ้าตกในครั้งนี้ก็คือแบบ เสียใจมากเล่นมาตั้งนาน ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน โอเคนะ อันนี้กระโดดข้ามไปถึงไหมถึงไหมโอเค อันนี้มันอันเดิมนี่ว่า เออ พอ ขอวิ่งด้วยนะ ผมขี้เกียจ ชึบชึบ ชึบ ทุกคนอันนี้ก็ <coughs> ใช้กระโดดอันนี้เลยนะ สปริงนะ ก็คือสปริงกระโดดสูงนะ คือ speed coin ผมก็ใช้นะ แต่บางทีผมก็ใช้นะ <coughs> ก็ ต้องมาลุ้นกันว่า เราจะถึงจุดชนะไหมจุดชนะผมว่า มันต้องถึงสีเขียวอ่อนๆแน่ นี่สีนี้สีนี้ผมว่า อาจจะใช่นะ หรือว่าไม่ใช่ ผมคิดว่ามันอยู่สีไหนผมคิดว่ามันอยู่สีนี้แหละ โอเคนะอันนี้ก็ กระโดดไปเลยนะ คือเราไม่ต้องกระโดดไปทางนี้ก็ได้เรากระโดดมา <coughs> ข้ามมาเลยนะโอ้ยมันจะ เจ็บคอ ช่วงนี้ผมก็ลงคลิปเยอะนะ วันนี้ผมลงคลิปเยอะมาก เกือบเยอะสุดๆนะ คือใครถ้าดูไม่ทันก็ <coughs> ค่อยดูแล้วกันนะ สีนี้แน่ผมว่าสีนี้ สีนี้ผมว่าต้องเป็น ด่านสุดท้ายนะ ไปคิดแบบผม ไปคิดแบบตัวเอง ชุบ อุ้ยล่วง เอ้ย ตกเลยอ่ะ ก็ผมเล่นมานานมากผมเล่นมานานมากก็ซึ่งวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ เล่นตั้งนาน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ก่อนที่เราจะไปนะ เรา ไปใส่หมวกฟักทองนั้นอยู่ไหน อยู่ไหนนี่ไง บ๊ายบายจุ๊บ